ทำ CPR แล้วเขาฟื้นขึ้นมาแล้วจัดแบบไหนอย่างไร วิธีการจัดท่าตอนพักฟื้นนะครับ สิ่งแรกครับ สิ่งแรกนะครับ ถ้าเกิดคนนี้ฟื้นแล้วนะครับ มีสัญญาณชีพแล้ว ตากระพริบแล้ว หน้าท้องแขนขาเคลื่อนไหวแล้วนะครับ การจัดท่าท่านอนพักฟื้นรอเจ้าที่นะครับ วิธีการก็คือใช้มือข้างนี้ครับ เหยียดตรงมานะครับ มือนี้นะครับ มือนี้เอาไปแนบที่บริเวณแก้มลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดูนะฮะเสร็จแล้วขาไม่ต้องเกร็งครับ งอขึ้นมานะครับ ขางอขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ต่อไปในการจับพลิกตะแคง มือครับ ลักษณะนี้สะโพกอย่างนี้นะครับแบบนี้นะไม่ได้นะครับ ให้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วมืออีกข้างนี้นะครับ หัวไหล่นะครับ ตัวเราครับเข้าไปให้ใกล้ที่สุด เข้าไปใกล้ที่สุด จับลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วพลิกมาพลิกมาครับพลิกมาพลิกมาอ่าพลิกมาพลิกมาเสร็จแล้วมือที่อยู่แก้มจับประคองที่หน้าจัดท่าขาลักษณะนี้งอขาเหมือนเดิมไม่ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องเกร็งนะครับ ลักษณะนี้จัดท่าลักษณะนอนแบบนี้เรียกว่าท่าพักฟื้น ลักษณะนี้ปากเขาจะเปิดอยู่ เลือดน้ำมูกน้ำลายสิ่งแปลกปลอมต่างๆจะไหลออก เขาจะหายได้หายใจได้ปกติ ระหว่างนี้ครับระหว่างรอแพทย์กับเจ้าหน้าที่ ให้ท่านประเมินดูใช้หลังมือครับ เขายังหายใจอยู่ไหมสังเกตครับ ถ้าหายใจอยู่ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าสังเกตแล้วเขาหยุดหายใจอีกครั้งหนึ่งพลิกครับพลิกจากท่าทำ CPR เห็นไหมฮะนี่คือท่าในการนอนพักฟื้นรอเจ้าหน้าที่ ถ้าเราปล่อยเขานอนอยู่สนามนี้นะครับ ลิ้นครับจะลงไปอุดกั้นทางเดินหายใจ โอกาสที่เราจะปั๊มอีกทีมีสูง ช่วยเหลือแล้วจัดท่าให้เป็นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมมือให้หน่อยครับ